กองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ร่วมกับสำนักงานส่งเสริมเศรษฐกิจดิจิทัล จัดเวิร์กช็อป Media X Creative Convergence and Media Revolution เมื่อวันที่ สิบเก้าถึงยี่สิบเอ็ด มีนาคมที่ผ่านมา เวิร์กช็อป สาม วันเต็มที่ยกทีมผู้เชี่ยวชาญจากสาธารณรัฐเกาหลี ถ่ายทอดองค์ความรู้ด้าน Immersive Media ให้ผู้เข้าร่วมได้ลงมือทำจริง ซึ่งการเวิร์กช็อปในครั้งนี้ไม่ใช่เพียงเป็นการอบรม แต่เป็นการก้าวสำคัญที่ช่วยผลักดันสื่อไทยให้ก้าวทันโลก และพร้อมแข่งขันในเวทีระดับสากล
ที่เราจัดการอบรมครั้งนี้ขึ้นมาก็เพื่อให้โอกาสให้แนวทางกับคนทำสื่อ โดยเฉพาะคนทำสื่อในสายที่เขาเรียกว่าสร้างภาพ สร้างจินตนาการโดยใช้เทคนิคหรือเทคโนโลยีสมัยใหม่เนี่ยเข้ามาช่วยเติมเต็มให้การทำสื่อมีมิติที่น่าสนใจมากขึ้นนะครับ
โดยรวมก็คือประทับใจนะครับ แล้วก็ได้ความรู้มากมายนะครับ แล้วเป็นความรู้ที่สามารถที่เราจะเอาไปใช้จริงในงานของเราได้จริง ๆ นะครับ
ได้เรียนรู้เทคนิคต่างๆที่เราไม่เคยได้ยินมาก่อนจากทางไม่ว่าจะเป็นทางเกาหลีหรือว่าตลาดโลกปัจจุบันว่าเขาใช้อะไรอยู่บ้าง